สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้จะมาเสนอ อ่าเกี่ยวกับสินค้าชนิดใหม่ครับ จะเป็นกล้อง กล้องที่สามารถสอด สอดเข้าไป ถ่ายภาพในสถานที่คับแคบได้ครับ ก็คือจะเป็นกล้อง <coughs> กล้องส่องแบบแบบมีสายนะครับ ก็จะมีสายยาวหลายเมตร จะมี สองเมตร แล้วก็สามเมตรครึ่ง มีห้าเมตรนะครับ รา <coughs> คาไม่แพง ใช้กับโทรศัพท์มือถือที่เป็น Android นะครับ หรือว่าจะใช้กับโน้ตบุ๊กก็ได้ วิธีการใช้ง่ายๆครับ ก็คือด้านนี้จะเป็นเป็น USB หรือว่าจะเป็นแบบ USB แบบใส่กับมือถือครับ อันเล็ก จะมีเครื่องในกล่องก็จะมีตัวแปลงแถมให้เลย แล้วก็ด้านนี้ด้านนี้ก็จะเป็นกล้องนะครับ แล้วก็จะมีไฟ ไฟที่เป็นเป็น แอล อี ดี ส่องในที่มืดนะครับ สามารถส่องเข้าไปในท่อนี้ตาม ซอกตามหลืบอะไรที่มองไม่เห็นนะ อยากรู้ว่าข้างในเป็นยังไงก็ส่องเข้าไปได้เลย หรือว่าจะส่อง ส่องไปใน ไปในปากครับเพื่อดูฟัน หรือว่าส่องไปในหู ไอ้ไอ้นี่กันน้ำนะครับ มันโดนน้ำได้สามารถหย่อนเข้าไปในน้ำได้เลย ไอ้ไอ้กล้องตัวตัวนี้กันน้ำหย่อนเข้าไปในน้ำสามารถดูว่าในน้ำมีอะไร <coughs> ในท่อระบายน้ำหรือว่ามีอะไรอุดตัน ส่องเข้าไปได้ เดี๋ยวผมลองเทสให้ดู วิธีการใช้งานง่ายๆก็คือมีมีมือถือ Android ที่ ที่ลงโปรแกรมแล้วนะครับ อันนี้ผมลงโปรแกรมแล้ว โปรแกรมก็ลงง่ายๆครับ ดาวน์โหลดได้เลย ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็น auto เลย ก็คือเสียบ พอเราเสียบ USB เข้าไปปุ๊บ มันก็จะเข้าโปรแกรมเลยนะฮะ เอ่อ ตรงนี้จะเป็นที่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอครับ กดถ่าย สมมติเรา เราแหย่ลงไปแล้วต้องการบันทึกภาพเราก็กดตรงนี้ แล้วก็มีมีที่ปรับแสงปรับเพื่อปรับแสง เดี๋ยวลองดูนะครับ ก็หน้าจอปกติ แล้วเดี๋ยวเสียบ เสียบเข้าไปปุ๊บ เสียบปุ๊บเนี่ย มันก็จะขึ้นไฟเลย แล้วมือถือก็จะขึ้นโปรแกรมมาเลย ขึ้นโปรแกรมเห็นไหมฮะ ไม่ต้อง ไม่ต้องกดเข้าโปรแกรมอะไรครับ เสียบเข้าไปเฉยๆ มันจะขึ้นเอง เนี่ย สอด ส่องมือ ส่อง อ่า โน้ตบุ๊กก็จะมีแสงด้วย แสงสามารถปรับได้นะ ปรับจากตรงนี้ ปรับจากตรงนี้นะ ปรับเพิ่มลดแสง ถ้าเกิดมันมืดไปก็ปรับให้มันสว่างขึ้น สามารถส่องได้เลย ในที่แคบๆ ในที่เล็กๆ ที่เรามองไม่เห็นนะฮะ แหย่เข้าไป สมมติว่าผมแหย่เข้าไปใน ใน ที่เล็กๆ ที่แคบๆ มองไม่เห็นนะ แหย่ไปดูได้เลย เนี่ย ตามหลืบตามซอกนะฮะ ก็สาม สามารถถ้าเกิดจะต้องการใช้งาน หรือว่าจะส่องใน ในช่องแอร์ ช่องอะไรที่แบบ ต้องการหา หาชิ้นงานหรือหาซากอะไรต่างๆ ก็ใช้ได้ง่ายๆก็แค่เสียบเข้าไป แล้วก็สามารถบันทึกได้ อันนี้ก็จะมีปุ่ม ทำให้กดบันทึก จะเป็นวิดีโอหรือจะเป็นภาพนิ่งก็ได้ฮะ ถ้าเกิดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามสั่งซื้อได้ ใช้งานง่ายฮะ ก็ขอเสนอสั้นๆแค่นี้ก็ใช้เสร็จก็ดึงออกจบปุ๊บ จะใช้ใหม่ก็เสียบเข้าไปมันก็เข้าโปรแกรมเลย ไม่ต้องทำอะไรเลยฮะ สนใจก็โทรมาสอบถามหรือว่าเข้ามาที่เว็บไซต์ ด้านล่างได้เลยครับ ทักไลน์มาคุยกันก่อนก็ได้ครับ ขอบคุณครับ